คุณผู้ชมคะด้านหนึ่งมีความพยายามที่จะสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากทัวร์ศูนย์เหรียญซึ่งเป็นทัวร์ที่มีลักษณะเหมามาเที่ยวไทยในราคาถูก พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวก็อาจจะเป็นปัญหาพร้อมๆกับข้อสังเกตที่ว่าทัวร์ในรูปแบบนี้ใช้ลักษณะเป็นทัวร์นอมินี ซึ่งเชื่อมโยงไปกับธุรกิจในต่างประเทศและที่สำคัญถูกมองว่าเป็นเนื้อร้ายเพราะว่าธุรกิจการท่องเที่ยวในไทยไม่ได้รับเงิน ทัวร์ศูนย์เหรียญมีแนวทางในการปฏิบัติงานอย่างไร ติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
แม้มีกระแสการท่องเที่ยวจากชาวจีนไม่น้อย แต่ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่านักท่องเที่ยวที่เข้าประเทศผ่านธุรกิจการท่องเที่ยวถูกกฎหมาย หรือเข้าประเทศผ่านการซื้อแพ็กเกจทัวร์ศูนย์เหรียญ ทัวร์ศูนย์เหรียญเริ่มจากบริษัทท่องเที่ยวในประเทศจีน ชักชวนนักท่องเที่ยวซื้อแพ็กเกจในราคาถูก การแข่งขันที่รุนแรงอาจทำให้ราคาที่นักท่องเที่ยวต้องจ่ายต่ำกว่าต้นทุนที่แท้จริง เงินที่ได้จะถูกนำไปจัดการการเดินทาง ส่วนใหญ่เป็นเครื่องบินเช่าเหมาลำ เงินที่เหลือจากกระบวนการนี้คือกำไรของบริษัทท่องเที่ยว เมื่อเดินทางถึงประเทศไทย บริษัทท่องเที่ยวในไทยจะรับช่วงต่อ โดยไม่สามารถเรียกเก็บค่าบริการได้ นี่คือที่มาของคำว่าทัวร์ศูนย์เหรียญ การชักชวนลูกทัวร์ซื้อสินค้าและบริการเพื่อส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่น จะเป็นแหล่งรายได้ของบริษัทที่รับช่วงต่อ หลายธุรกิจในกระบวนการนี้อาจมีบริษัทท่องเที่ยวจากจีน เป็นผู้ลงทุนผ่านตัวแทน หรือที่เรียกว่าบริษัทนอมินี นั่นทำให้เม็ดเงินที่ไทยได้จากการท่องเที่ยวลดน้อยลง
ปัญหาที่ร้ายแรงมากขึ้นไปอีกนะฮะก็คือว่าผู้ประกอบการบางรายนะฮะคือผลักภาระของค่าใช้จ่ายท่องเที่ยวเนี่ยฮะมาไว้ที่มัคคุเทศก์ นะครับให้มัคคุเทศก์เนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะต้องนำนักท่องเที่ยวเนี่ยไปซื้อสินค้าและบริการ นะตามเป้าหมายที่บริษัทกำหนดเอาไว้ นะฮะตรงนี้มันก็จะนำมาซึ่งการบังคับขู่เข็นนักท่องเที่ยวนะฮะเมื่อมัคคุเทศก์สัญชาติไทยเนี่ยปฏิเสธที่จะทำนะฮะบริษัททัวร์เนี่ยก็ไปนำไกด์ต่างชาติเข้ามาทำ
มัคคุเทศก์บางคนเปิดเผยว่ามารยาทของนักท่องเที่ยวในที่สาธารณะมีพัฒนาการต่างจากเดิม เป็นคำยืนยันภายหลังมีรายงานนักท่องเที่ยวจีนลดลง เพราะกระแสข่าวถูกชาวไทยตำหนิรุนแรง ประเด็นนี้ถูกนำไปถกเถียงกันว่าเป็นความจริงหรือไม่ เมื่อเทียบสถิตินักท่องเที่ยวจีนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะพบว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้น ช่วงเดือนที่สูงที่สุดคือเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นช่วงตรงกับเทศกาลตรุษจีน ช่วงนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีจำนวนนักท่องเที่ยวมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกือบ หกแสน คน นักท่องเที่ยวจะลดลงช่วงเดือนมิถุนายน ก่อนจะขยับตัวสูงขึ้นอีกครั้งเดือนสิงหาคม ข้อมูลจากกรมการท่องเที่ยวชุดนี้บ่งชี้ว่าไม่มีเดือนไหนที่นักท่องเที่ยวมีจำนวนน้อยลงกว่าเดือนเดียวกันของปีก่อนหน้า สอดคล้องกับข้อมูลจากผู้อำนวยการการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ที่ชี้แจงว่าจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงเพราะเป็นช่วงโลซีซั่นและมาตรการคัดกรองนักท่องเที่ยวข้ามพรมแดนที่เข้มงวดขึ้น รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันชาวเชียงใหม่ยังยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีน
เพราะฉะนั้นเราก็ให้ความเชื่อมั่นกับ สื่อสื่อของจีนว่า สิ่งที่พี่น้องคนเชียงใหม่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่ประกอบการเนี่ย เรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เช่นเดียวกับนักข่าวชาวจีนที่ยืนยันว่าไม่สามารถหาแหล่งที่มาข่าวคนไทยไม่ยอมรับนักท่องเที่ยวจีนได้
ผมก็ไปค้นหาที่ไวโบซึ่งเป็น Twitter ของจีนแล้วไม่เจอแบบคนจีนบอยคอตมาเที่ยวเชียงใหม่เลยแล้วก็มีแต่คนโพสต์ภาพว่าเชียงใหม่สวยมากน่าเที่ยวเลยก็ไม่รู้ว่ามันแหล่งข่าวมันมาจากที่ไหนนะครับ
แต่ผู้ติดตามสถานการณ์ในประเทศจีนบางคนยังยืนยันมีกระแสข่าวเกิดขึ้นจริงและอาจกระทบต่อความรู้สึกของคนจีนบางกลุ่มเพราะนักท่องเที่ยวมีพัฒนาการด้านบวกภายหลังหลายฝ่ายเร่งประชาสัมพันธ์ความรู้ข้อควรระวังในการเที่ยวประเทศไทย อุรชัยสอนแก้ว ThaiPBS รายงาน